อยู่ที่จังหวัดนครพนมนะคะ เดี๋ยวหันหน้ากล้องก่อนค่ะ มาจากฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นวัดโพธิ์ศรี อันนี้เป็นวัดโพธิ์ศรีนะคะ เดี๋ยวเราจะพาดูริมโขง วันนี้บรรยากาศดีมาก คนมาออกกำลังกายเยอะเลย ดูริมฝั่งโขงนะคะ ก็จะมีคนมาออกกำลังกาย เดี๋ยวเราจะเดินไปลานพญานาค น้ำโขงก็ไม่เยอะ บ้านเมืองเขาฝั่งนู้นก็เจริญมากเลยนะคะ กำลังก่อสร้าง เดี๋ยวเราเดินชม เดินชมโขง ตอนนี้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ถ้าเป็นวันหยุดน่าจะคนมาเที่ยวเยอะ แต่โดยส่วนตัวของเราวันนี้มาคือมาธุระ ก็เลยมาเดินเล่นมาหาอะไรกิน บรรยากาศทุกครั้งที่มาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยค่ะ มารอบนี้ก็คือเรามาไม่ใช่วันหยุด ก็จะดูเงียบลงหน่อย เดี๋ยวกำลังเดินไปลานพญานาค ก็มีคนมาเที่ยวเยอะอยู่ ก็มีทั้งคนที่เขามาเที่ยวแล้วก็มาออกกำลังกายนะคะ เดี๋ยวต้องรีบเดินแล้วค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวแสงหมดแล้วก็จะถ่ายรูปไม่สวย ตรงข้ามเนี้ย ตรงข้ามฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นโรงแรมที่พัก อันนี้โรงแรม The S Villa ส่วนมากก็จะเป็นชาวต่างชาติค่ะ อันนี้ก็จะมีร้าน ร้านอาหาร ร้านหมูยอ ร้านของฝากนะคะ จะเป็นร้านของฝาก เดี๋ยวเดินสักพักนึงจะถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเดินทะลุตรงนี้ก็ได้ เคยมาแล้วทะลุได้ค่ะ เดี๋ยวเราเดินทะลุดีกว่า เดินผ่านหน้าห้องน้ำก็เฉย ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายของฝากค่ะ ร้านขายของฝากเขา เริ่มมองเห็นด้านหลังองค์พญานาคแล้วนะคะ เดินมาถึงแล้วค่ะ ก่อนที่เราจะมาเนี่ยฝนตกปรอยๆนะคะ ฝนตกปรอยๆ แต่ก็อากาศก็ยังคงร้อนอยู่ สำหรับเราก็ถือว่าร้อนค่ะ มารอบนี้บรรยากาศเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งค่ะ รอบนี้มีภาพ ใช่ค่ะ เดินที่ริมโขงค่ะ ตอนนี้แหละ อันนี้ถ่ายทอดสดอยู่ค่ะ ตอนนี้เลยค่ะ ตอนนี้เดินมาถึงตรงลานพญานาคแล้วค่ะ มารอบนี้เปลี่ยนมากค่ะ มีรูป อันนี้ริมโขงค่ะ น้ำโขงถือว่าไม่เยอะค่ะ ถือว่าไม่เยอะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจนะคะ เราก็จะอยู่ 2 วันค่ะ 2 วันเรามาทำธุระ พอดีก็มาหาอะไรกิน ก็เลยมาชมบรรยากาศริมโขง คือมาทุกครั้งบรรยากาศก็จะไม่เหมือนเดิม มารอบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปด้านหน้า ด้านหน้านี่คนเยอะค่ะ ด้านหน้าองค์พญานาคนี่คนเยอะ ส่วนเราเพิ่งเดินมาถึงด้านหลัง เพราะจอดรถอยู่ด้านหลัง